จะสิไปใส่
นี่นะนะ นี่นะกูสิย่างไป
แล้วเยินก็บ่ไปหาเรา
บ่กูบ่อยากไปกูสิไปหาอีติ๋ว
มันไปเด้เป็นสติ๋วบัดนี้เนาะ
ปลาน้ำกะนั่งอยู่ในป่าบ่นั่งอีติ๋วหั่น
มันจักแล้วบ่เห็นเราจักเถื่อ เอาใบใดเอา
เอาไปซิปหั่นนี่นะ
จะคือบ่เอาไว้นี่
บ่
มันเป็นหยัง
บ่งะ
บ่งามยังใหม่ๆเป้าเก่าแต่เก่าหน้าเก่าดัง
บ่นะ บ่นะ เออนั่งเด้อตึงตึง มานะ
เอาไปนี่
เดี๋ยวห่างบ่นะนะกูอยากได้ใบซิป
เอาขอให้จะซ่องไว้
เออให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อลูกเด้อใบเศร้าเด้อนาง
ใบซ่าเหรอ
เอาใบเศร้า
เอาไว้ซิเป็นหยัง
บ่นะกูอยากได้ใบเศร้านะ
จะมาแต่ใจ
กูย่างกูก็ย่างมาแต่บัดกะโหลก
มันกระโดง
อืม
ใบซิเป็นหยังเงินบ่มีอีนี่
บ่นะของกูอยากได้เงินใบเศร้านะนะ
เอาให้เอาใบซิก็เอาเห็นบ่มีเลย
มานั่งเอาใบซิป
ใครก็บ่ได้อีก
อืม
ซื้อไม่ใช้ไง
นี่นะนั่นเนี่ยกว่าสิย่างเมื่อคำแป้งนี่
มาทำแปลงเหรอ
เออบ้าบ่นั่งย่างไปหานั่งกระสอบต่างหัวผีบ้า
เออ
บ้านะ
เอื้อย
คนเด้น้องเอืออีน้อ
เออ
นี่เอา
เออ
เด็กนี่ยังไงจะบอก
เออคุณดาเด็กมันมี3โตเด้อป้า3363
สาม
ป้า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 จะกสิมาอีกอยู่บ่ ป้าป้าป้าจะกสิมาอีกอยู่บ่มื้ออื่น
มามามา
3363
เออว่าบ่จะมาจะกมาบุญปีใหม่บ่นะ
เออแม่น
บ่
นี่
จะก็บ่นุ่งสุดไล่ดอก
เศร้าเศร้างานบ่นั่งมืออื่นก็งานอีกแน่เนาะป้างานอีกก็มืออื่น
จะไปวัดสะพายที่คนจะมาหลาย
สะพายนี่บ่สะพายเท่านี้น้ำที่ได้เห็นแล้วกูกินในนางกูอยากมากนะ
ทำยังนี่จัง
เออต้นนั้นน้ำสปาย
แม่ตัวนี้
ตัวนี้น้ำเป๊ปซี่
ไป
บ๊ายบาย
ก่อนบ๊ายบายก่อน
เออให้จะห้างให้จะมีเด้อนางเด้อ
โอ้ยสา